สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ ป่าลับในห้องเล็กของเรา จะพาทุกคนมารู้จักเปปเปอร์แตงโม แตงโม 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 เปปเปอร์แตงโมที่เราชนะการประมูลมา ต้นนี้คือลักษณะของเปปเปอร์แตงโมที่อุดมสมบูรณ์แบบปกตินะคะ ก็คือจะเป็นไม้อวบน้ำ กอหนา มีใบแตกใบเล็กๆๆๆอยู่เยอะมากนะคะ ส่วนต้นนี้ที่เราประมูลมาคือถึงแม้ว่าใบเขาจะค่อนข้างน้อยนะคะ แต่ว่าใบใหญ่เท่าหน้า แบบนี้เลยนะคะ คือใบใหญ่มากถ้าเอามาเทียบกันคือนั่นแหละอยากชนะก็เพราะว่าใบมันใหญ่กว่านี่แหละเปปเปอร์หรือว่าพืชในตระกูล Peperomia นะคะ ก็คือเขาเนี่ยเป็นพืชอวบน้ำ พืชอวบน้ำในที่นี้เนี่ยก็หมายถึงพืชที่สามารถกักเก็บน้ำไว้ได้ในทุกส่วนของลำต้นเพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ยสามารถอยู่ในที่แห้งแล้งได้ ลักษณะผิวใบของเขาเนี่ยก็เลยจะดูมีความมลังมะเลือง ซึ่งตรงเนี้ยก็คือการเคลือบแว็กโดยธรรมชาติของเขา เพื่อที่จะลดการคายน้ำคายน้ำออกน้อยๆ แล้วเขาก็จะสามารถอยู่ในที่แห้งแล้งได้เป็นระยะเวลานานพอสมควรนะคะ ดังนั้นการให้น้ำเนี่ยเราก็ควรจะให้เมื่อดินแห้งนะคะ ไม่ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบกะเวลาว่าทุกวันวันเว้นวันเนี่ยเราควรจะแบบสังเกตที่ผิวดินมากกว่าเอานิ้วจุ่มๆดูแล้วถ้ารู้สึกว่าเอ้ยนิ้วยังเย็นอยู่ยังชื้นอยู่ ก็ยังไม่ต้องให้นะคะ เพราะว่าถ้าให้น้ำมากไปเนี่ยพืชอวบน้ำเนี่ยจะเน่าตรงใบของเขาเนี่ยคือแค่แตะก็หลุดเฮ้ย รู้งี้นะคะ เวลาที่เราเอาเปปเปอร์แตงโมเข้ามาในบ้านใหม่ๆเนี่ยห้าวันเจ็ดวันแรกเนี่ยก็ปล่อยให้เขาพักฟื้นตัว ให้เขาอยู่กับโลกส่วนตัวของตัวเองไปก่อน ไม่ต้องไปพยายามเล้าหรือเขาไปอัดน้ำหรือว่าไปหล่อกระถางอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ ถ้าไม่งั้นเนี่ยการอัดน้ำให้เขาเยอะมากเกินไปอาจจะทำให้เขารากเน่าแล้วก็ตกฟลุปคือเมื่อก่อนเราก็คิดว่าอวบน้ำเนี่ยแปลว่าเป็นพืชที่หิวน้ำมากไงต้องหิวน้ำเยอะมากแน่ๆผิด อย่าทำอีก ดินที่ใช้ดูแล Peperomia นะคะ เขาชอบดินที่มีลักษณะร่วนซุยระบายน้ำได้ดี ส่วนใหญ่ที่อยู่ในห้องเราเนี่ยเราก็จะใช้ขุยมะพร้าวกาบมะพร้าว ดินไส้เดือนผสมไปด้วยนิดหน่อย แล้วก็ peat moss นะคะ peat moss เนี่ยจะช่วยเรื่องการระบายน้ำได้เป็นอย่างดี ตรงนี้เป็นจุดที่เราเอาไว้วางเปปเปอร์แตงโมทั้งหมดที่เรามีอยู่ในบ้านนะคะ ข้างล่างมีอยู่ทั้งหมดสี่กอ ข้างบนเป็นต้นที่เราประมูลมาเอาไว้บูชาข้างบนตรงนี้เลยนะคะ ทูนหัวเพราะว่าไม่สามารถเอาต้นอื่นมาแทรกได้ตรงจุดเนี้ยห่างจากริมหน้าต่างประมาณสามเมตรครึ่ง แปลว่าความต้องการแสงของแก๊งเนี้ยเป็นเพียงแสงสว่างส่องถึงเขาก็สามารถเติบโตได้ตามปกตินะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องไปกระทบสายลมแสงแดดมากมายขนาดนั้น เปปเปอร์แตงโมทั้งหมดที่อยู่ในห้องเรานะคะ คือเราก็ได้มาจากสวนมกราการ์เด้นนี่แหละเจ้าของชื่อพี่แอ๋วนะคะ แหล่งที่มาหรือร้านค้าที่เราเลือกซื้อเขาเนี่ยก็มีส่วนสำคัญเป็นอย่างมากในการอยู่รอดหรือไม่รอดของน้องเขานะคะ เพราะว่า การลงทุนกับ วัสดุปลูกหรือการดูแลตั้งแต่เขายังเป็นต้นอ่อนเนี่ยเขาโตมายังไงเขาจะแข็งแรงแบบไหนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับร้านที่เราไปเลือกเขามานะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างของเปปเปอร์แตงโมที่เราซื้อมาจากร้านอื่นนะคะ คือไม่ตายแต่ว่าก็ต้องค่อยๆเพาะเลี้ยงเขาด้วยความ ด้วยความตั้งใจอะเวลาที่เราเลือกซื้อต้นไม้นะคะ แนะนำว่าเราควรจะเล้าหรือคนขายไว้เยอะๆเลย คือแบบเราซื้อมาเราก็อยากให้รอดอะดังนั้นการที่เราถามเยอะๆแบบพี่คะทำอย่างนี้ได้หรือเปล่า หนูเปลี่ยนกระถางได้เลยไหม หรือว่าหนูควรจะรอก่อน แล้วถ้าหนูเปลี่ยนดินเป็นอันนี้มันจะรอดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ก็ควรจะถามเขาไปเยอะๆนะคะ ถ้าสมมุติว่า ร้านไหนที่สามารถให้ข้อมูลเชิงลึกกับเราได้เนี่ย เราก็จะเกิดแบบความไว้ใจ แล้วก็มีการแบบซื้อซ้ำซื้อต่อไปเรื่อยๆนะคะ อย่างสวนของพี่แอ๋วเนี่ย เราก็ซื้อต้นไม้จากสวนของพี่แอ๋วเนี่ยเยอะมาก แบบตระกูลคล้าทั้งหลายหลายๆต้นในห้องเราก็มาจากสวนของพี่แอ๋ว คือมันมีวันหนึ่งอโกนิมาของเราเนี่ยมีอาการใบเน่าเหลือง แล้วก็ค่อยๆทยอยใบตกใบตกลงมา แล้วร้านที่เราซื้อมาเนี่ยเราก็จำไม่ได้แล้วว่าจากตลาดไหนนะคะ กลับไปหาเขาไม่ได้ เราก็เลยถ่ายรูป แล้วก็ส่งเข้าแชทพี่แอ๋ว พี่คะ พี่คะ แค่พี่คะ พี่คะ แล้วอยู่ดีๆพี่เขาโทรกลับมาเลยเว้ย น้องคะต้นนี้เนี่ยยังไม่ถึงขั้นตายนะ แต่ว่ารากเขาเน่า เราจะต้องดึงรากเขามาแล้วล้างรากให้สะอาด ตัดใบก่อน แล้วค่อยเอายาเชื้อรามาใส่นู่นนี่ เราก็แบบพี่คะมันไม่ใช่ต้นไม้ร้านพี่ พี่รู้ค่ะ มันไม่ใช่จากสวนพี่หรอก เราก็โอ้วัดใจกันเลยทีเดียว คือพี่แอ๋วเป็นคนรักต้นไม้มากจริงๆ เพราะว่าวิธีการดูแลอนุบาลจากแต่ละสวนเนี่ยมีความแตกต่างกัน แต่ไม่ได้มีวิธีไหนที่ผิดถูกตายตัวนะคะ ดังนั้นการที่เราถามข้อมูลเชิงลึกว่าดูแลยังไง สภาพแวดล้อมที่เดิมเป็นยังไงบ้างเนี่ย ก็จะทำให้เราสามารถ ปรับการดูแลให้คล้ายคลึงกับที่เดิมที่เขาจากมาได้ แล้วมันก็จะทำให้ต้นไม้ที่ย้ายเข้ามาอยู่ในห้องเราเนี่ยอยู่กับเราได้นานๆ แล้วก็เติบโตอย่างแข็งแรงได้ดีขึ้นนะคะ ขอบคุณที่ดูจนจบ ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่ดูจนจบ ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่ดูจนจบ ขอบคุณที่ติดตาม